สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME นะครับ วันนี้ก็เป็น combo ที่คุณขอมาประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วได้กว่าจะได้กลับมาถ่าย อันนี้ก็เป็น CobaltDragoon นะครับ เจ็ดหกศูนย์ Taper
ไม่กระเถิบมาอีกหน่อยละไม่เห็น
อ่ะไม่เห็นเหรอ
อยู่โหอยู่ตรงขอบเลยเมื่อกี้
ขอโทษขอโทษ CobaltDragoon เจ็ดหกศูนย์ Taper พบกับ HellsHammer
มา
หนึ่งหกศูนย์ Quake นะครับนี่ผมจะขึ้นชื่อให้ว่า
เนี่ยไอ้แกอยู่ตัวเนี้ย
น้องคนไหนสองคนขอมา ถ้าตัวไหนชนะนะ เดี๋ยวไปเจอกับตัวต่อไป
เอาวะ
เล่นกันทั้งหมด เจ็ด แต้ม Ready Set three two one go shoot
ไม่แล้วกระโดดใส่จริง
เออกระโดด
กระโดดใส่จริง
แต่กระโดดหลอก
กระโดดแล้วก็ออกไปเลย
CobaltDragoon นำไป สองต่อศูนย์ Ready Set three two one go
หมดแล้วหมดแรง
สามต่อศูนย์ Ready Set three two one go อุ้ย HellsHammer ตีเสมอขึ้นมาเป็น
กระโดดตบไปเลยอะ
เอ้ย ตีตามขึ้นมาเป็น สองต่อสาม Ready Set three two one go shoot ตั้งได้มันตั้งได้
เก็บแล้วเฮ้ย
เป็น
ตียื้อด้วย
สี่ต่อสองโคบอลดากูนนำแล้วตีดุนะ
ตีได้
three two one go shoot เฮ้ย โดนผมอ่ะโคตรสวยโดนลบ
หมดแรงถ้าไม่ตีออกก่อนอะ
CobaltDragoon นำไปเป็นห้าต่อสอง three two one go โคบอล
เอานู่นดิ
ขอโทษขอโทษขอโทษ CobaltDragoon นำไปเป็นหกต่อสอง Ready set three two one go
ดีดไม่ออกอ่ะ
ใช่
จริงไม่ออก
นี่ฉันแพ้อีกแล้วเหรอ
ไม่จริง จริงๆอ่ะมันจะชนะนะแต่มันโดนดูดแรงหมุน
อืม
ก็ตัวที่ชนะไปนะครับ ก็จะเป็น CobaltDragoon เก้าเจ็ดศูนย์ Taper นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะไปเจอกับตัวต่อไปที่น้องๆขอ combo กันเข้ามานะครับอาจถ่ายช้าถ่ายเร็วก็ขออภัยด้วย แต่ส่วนใหญ่จะช้านะ เพราะนานๆจะได้กลับมาที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ